สวัสดีครับ Moonjun Farm นะครับ วันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับลำโพงบลูทูธของ Fender นะครับ รุ่น Newport สอง นะครับ หน้าตาก็แบบนี้นะครับ ใช้ที่งัดพลาสติกนะครับ ค่อยๆงัดด้านขอบกันนะครับ ขอบด้านข้าง พยายามอย่าใช้พวกไขควงปากแบนนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับ ลำโพงค่อนข้างมีราคานิดนึง ก็ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ ค่อยๆงัดจากด้านข้างนะครับ ค่อยๆขยับ มันจะมีร่องพอเข้าได้นะครับ ขยับซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ มันจะติดกาวนะครับ ด้านบนอยู่ อันนี้ก็ออกแล้วนะครับ Fender นะครับ Newport สอง เปิดตัวมาประมาณ ห้าพัน นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นไขควงพิเศษนะครับ พอดีต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ของผมไม่มี มันจะเป็น ประแจรูปดาวนะครับ แต่ว่ามันขนาดเล็กกว่ามาตรฐานนะครับ หมายถึงว่า ตามชุดที่ขายมันไม่มีนะครับ มันประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เบอร์ที่ขายยกชุดมันจะต่ำสุดอยู่ที่สองนะครับ จะมีสี่ตัวนะครับด้านบน วุ่นวายต้องไปหา ซื้อไขควงมาใหม่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปากแฉกนะครับ หกตัวตัวใหญ่นะครับ ก็ใช้ไขควงธรรมดาได้ ตอนแรกแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีไขควง <laughs> ก็ต้องพักไว้ก่อน แล้วก็ไปหาซื้อไขควงมา แล้วก็มาลอง อันนี้พอขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ค่อยๆงัดด้านล่างออกก่อนนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ มันจะค่อนข้างยากหน่อย ค่อนข้างแน่นนะครับ อันนี้เขาแจ้งว่าแบตเตอรี่เขาเสื่อมนะครับ ก็คือเล่นไปแป๊บเดียวก็แบตหมด อันนี้ก็ค่อยๆเปิดฝานะครับ จะดึงสายแจ็คออกนะครับ จะมีสองชุดนะครับที่ผมดึงออก จะเป็นชุด control ชาร์จ หนึ่งชุดนะครับ อันนี้กำลังดึงสายแบตเตอรี่นะครับ ชุดที่สอง มันจะมีอยู่สามชุดนะครับ แต่ว่าถอดแค่สองชุดได้นะ ตามภาพนะครับก็ถอดมาแล้ว แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมี แผ่นพลาสติกปิดไว้อีกชั้นหนึ่ง ก็จะมีสกรูสี่ตัวนะครับ ก็ขันออกนะฮะ ลักษณะแบตก็จะเป็นสองเซลล์นะครับ อนุกรมกัน อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ เป็นแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องแกะเอา บี เอ็ม เอส ชุดเก่ามาใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อชุดใหม่ ลักษณะแบตเก่าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แกะเอาตัว บี เอ็ม เอส ออกมานะครับ เพื่อเราจะไปประกอบกับชุดใหม่ ก็ยับเยินหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะฮะที่ผมชาร์จทิ้งไว้ ก็แรงดันปกตินะครับ สี่จุดสอง คือเต็ม จากนั้นก็เอา บี เอ็ม เอส ที่เราถอดมานะครับ ก็ทำการสปอตใส่ อนุกรมไปนะครับ สองเซลล์ ผมเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานครับมานั่งทำเป็นชั่วโมงเหมือนกันตัวนี้ มัน ตัว บี เอ็ม เอส มัน ต้องซ่อมเยอะครับ หมายถึงว่ามันขาดครับ ก็เลยต้องบัดกรีซ่อมเอา อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พอดีผมไม่มีตัวฟิล์มฟ้าที่เป็นเซลล์เดียวนะครับ หมายถึงว่าเอาไว้หุ้มแบตเตอรี่ตอนแพ็คเสร็จแล้ว ก็เลยใช้พวกเทปความร้อนแล้วก็บาเล่นะครับ ปิดไว้ เสร็จแล้วก็ยัดเข้าลงบล็อกเดิมนะครับ ตัวแผ่นฟองน้ำก็คือไว้กันกระแทกนะครับ เวลาเสียงเพลงเบสดังๆอย่างเงี้ย มันจะอาจทำให้แบตขยับไปโดนตัว กรอบพลาสติกได้นะครับ แล้วมันทำให้เกิดเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ย ก็เลยจะใส่ไว้ ประโยชน์ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับฟองน้ำ อันนี้ของพวกพวกกันนะครับ ก็เลย เอาตามมีตามเกิดแล้วกัน อุปกรณ์ไม่พร้อม กว่าจะไปหาไขควงตัวนั้นได้ก็เล่นเอาเป็นวันเหมือนกัน จากนั้นก็ ขันสกรูนะครับ สี่ตัวปิด ฝาครอบแบตนะครับ กลับเหมือนเดิม ทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ เสร็จแล้วก็เสียบสายกลับคืนนะครับ เข้าที่ สายแบตผมเสียบไปแล้วนะครับ สายตัวนี้ที่กำลังเสียบนี้เป็นสายชุดชาร์จด้านหลังนะครับ เขาจะพ่วงไปต่อที่บอร์ดนะครับ ก็เสียบทั้งสองสายนะครับ เลือกถอดออกมา จากนั้นก็ค่อยๆ ประกอบกลับนะครับ ลองเปิดดูก็โอเค ติดปกติ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขันสกรูกลับเข้าที่เดิม อันนี้จะไวๆนะครับ ตัดข้ามๆหน่อย อ่า มาถึงตัวเล็กตัวแสบนะครับ ไขควงหายากมาก อันนี้ก็ประกอบครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กดให้แน่นแค่นั้นเอง ก็อยู่แล้วนะครับ ทดสอบลองเปิดดูนะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ